วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ชั่วชีวิตนี้ ภารกิจเดียวของเราคือการยกระดับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณยิ่งอยู่ในระดับสูงเท่าไร อิสระเสรีของชีวิตจะยิ่งสูงมากเท่านั้น ดังเช่นมดที่อยู่บนพื้นผิวสองมิติ ขณะมนุษย์อยู่ในโลกสามมิติ มนุษย์มีอิสระเสรี ภูมิปัญญา และพละกำลังมากกว่ามดหลายเท่าตัว หากมดถูกผงยาฆ่าแมลงล้อมไว้ สำหรับมดแล้ว นี่คือแดนมรณะที่มดไม่รู้จัก แต่มนุษย์จากโลกสามมิติ สามารถนำมดออกจากวงล้อมนั้นได้ นี่คือพลังของระดับสภาวะจิต เหตุใดคนเราจึงไม่กล้ำกลายเข้าแดนมรณะได้ เรื่องนี้ง่ายมาก เพียงแต่เรายกระดับมิติของตนเท่านั้นเอง หากเราไม่มี GPS การขับรถออกไปต้องอาศัยเพียงโชคเท่านั้น เพราะไม่รู้ว่าเมื่อเลี้ยวไปแล้วจะเจอรถติดหรือไม่ แต่หากเรามี GPS ซึ่งรับสัญญาณจากดาวเทียม มันสำรวจภาพรวมทั้งหมดจากที่สูง เราจะสามารถหลีกเลี่ยงรถติดได้ นี่คืออิสระเสรีที่มาจากการยกระดับมิติ คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 49 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์ ประยุกต์ใช้การเปลี่ยนความปรารถนาให้ดี ปกครองทั่วหล้าโดยไม่ก่อปัญหา 1.3 ประยุกต์ใช้การเปลี่ยนความปรารถนาให้ดี ปกครองทั่วหล้าโดยไม่ก่อปัญหา ในชีวิตคนเรา สภาวะที่ราบเรียบไร้ปัญหา คือสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ที่สุด ในตอนนี้ท่านเหล่าจืออธิบายถึงวิธีการปกครองทั่วหล้าโดยไม่ก่อปัญหา ไว้3ประการดังนี้ 1. ฝึกฝนทักษะในการวางตนมีจิตหนึ่งใจเดียวกับคนทั่วหล้า ความตั้งใจและความต้องการของคนเราไม่เหมือนกัน จะมีจิตหนึ่งใจเดียวกันจึงยากมาก แต่ทุกคนล้วนต้องการความรู้สึกที่มีความสุข ได้เก็บเกี่ยวและปลอดภัย ในจุดนี้ทุกคนต้องการเหมือนกัน ดังนั้นวิธีการของอริยบุคคล คือรักษาความเป็นหนึ่ง เป็นรูปแบบการปกครองทั่วหล้า คำว่าความเป็นหนึ่งนี้คือเต๋า การรักษาความเป็นหนึ่ง คือการเจียมเนื้อเจียมตัว ให้ผลงานเป็นของทั่วหล้า ให้ทุกคนเจียดพื้นที่ว่างไว้ และสัมผัสกับความสุข ท่ามกลางการสอดคล้องเต๋านำพาทุกคนให้หวนคืนสู่เต๋าด้วยตนเอง ในเวลานี้ แม้สภาพที่เป็นรูปธรรมของแต่ละคนจะต่างกัน แต่ทิศทางใหญ่ตรงกัน ดังนั้นจึงเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ และมีจิตหนึ่งใจเดียวกัน 2. ฝึกฝนทักษะที่ปวงชนต่างมองและฟังซึ่งกันและกัน การมองและฟังในที่นี้มีความหมายแฝงสองชั้น ชั้นที่หนึ่ง เนื่องจากนิสัยของแต่ละคนเป็นเหตุ มีเพียงให้ทุกคนทำงานตามสัญชาตญาณของตน แสดงอุปนิสัยและเป็นตัวของตัวเอง คนเราจึงจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีความหมาย สัมผัสได้ถึงชีวิตที่ดีงาม แล้วย้อนคืนสู่กมลสันดานที่เรียบง่าย ชั้นที่สอง คนเราล้วนซาบซึ้งใจกับผู้มีคุณธรรมได้ง่าย จึงใส่ใจมองและฟังพวกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ และเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตน และการเข้าสังคมจากพวกเขา อันที่จริงทุกคนล้วนเป็นสภาพแวดล้อมของผู้อื่น การทำตนให้ดีคือการให้ทานที่ดีที่สุด 3. ฝึกฝนทักษะที่อริยบุคคลถือปวงชนเป็นลูกหลานของตน ลูกหลานไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของพ่อแม่ แต่เป็นครูที่ดีท่านหนึ่ง การถือปวงชนเป็นลูกหลาน คือการถือเอาทุกคนเป็นลูกของตน ทำตนให้ดีเสียก่อน สร้างสภาพแวดล้อมที่ดี จากนั้นจึงปล่อยให้พวกเขาเติบโตอย่างอิสระตามธรรมชาติ ในกระบวนการนี้ต้องอนุญาตให้พวกเขาได้ลองผิด และแก้ไขความผิด โดยไม่ใช้ความคิดของตนไปจำกัดและก้าวก่าย หากระงับจิตใจที่อยากกระทำหรือก้าวก่ายของตนไม่ได้ ให้ใช้การรักษาความเรียบง่ายไร้นาม ชำระล้างรูปแบบการคิดที่ยึดติดของตน แล้วเปิดใจให้กว้าง การทำให้ชีวิตเจริญงอกงาม คือการศึกษาเป็นใช้เป็น ที่สำคัญของคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ชีวิตเปรียบเสมือนบริษัทแห่งหนึ่ง จิตคือประธานกรรมการ การคิดคือ CEO อารมณ์คือวัฒนธรรมของธุรกิจ ร่างกายคือพนักงานชั้นพื้นฐาน ต้องบริหารความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ดี ให้ทุกคนประสานทำงานด้วยกัน จึงรวมเป็นหนึ่งเดียวทั้งภายนอกภายใน และกายใจ ทำให้บริษัทพัฒนาไปได้อย่างต่อเนื่อง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เผยแพร่วันที่ 1477